สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ กับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีกรกฎประจำเดือนพฤษภาคม ปี 2566 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 15 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกๆคนที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เดือนแห่งดวงชะตาเข้มแข็งมากค่ะ จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่นะคะ ปากพารวย เรามาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะสำหรับชาวกรกฎในเดือนพฤษภาคมนั้นค่ะ มีดาวอยู่หลายดวงนะคะ ที่ลอยอยู่กลางฟ้าในเรือนการงานค่ะ และหนึ่งในนั้นก็คือดาวพฤหัสเจ้าเรือนสุภานั่นเองค่ะ นั่นก็แสดงว่าเป็นเดือนที่การงานจะมีการขยับขยายค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าในช่วงต้นๆเดือนความวุ่นวายในเรื่องของคน หรืออาจจะมีปัญหามีความขรุขระอยู่บ้าง ในเรื่องของข่าวสาร การเจรจาการพูดการคุยค่ะ หรือการตกปากรับคำไรก็ตามนะคะ รวมไปถึงนะคะ อาจจะมีความคลาดเคลื่อนทางด้านความคิด หรือจะสื่อไปอีกแบบหนึ่งแต่กลับเข้าใจกันอีกแบบหนึ่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งของชาวกรกฎเองก็ตาม หรือเป็นอีกฝากฝั่งหนึ่งก็ตามนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุนำพาไปถึงปัญหาที่อาจจะตามมาในภายหลังได้ค่ะ ก็เป็นธรรมดานั่นแหละค่ะ เพราะดาวพระพุธนะคะ ท่านเดินถอยหลังไปในช่วงนั้นค่ะ หลายคนก็มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานไม่เข้าใจกันบ้างละค่ะ ทำงานไม่เข้าขากันบ้าง หรือ support กันได้ไม่ดีพอบ้างละค่ะ และหลายคนก็อาจจะมีปัญหาอึดอัดกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็มีด้วยนะคะ ที่ค่อนข้างอาจจะจุกจิกสักนิดนึงนั่นแหละค่ะ แต่ก็อาจจะขรุขระอยู่บ้าง แค่ช่วงระยะสั้นๆ ช่วงต้นๆเดือนเท่านั้นเองนะคะ พอเลยผ่านไปสักประมาณวันที่ 7 วันที่ 8 ผ่านไปแล้วนะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เริ่มที่จะกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นค่ะ อะไรที่ยังเคยติดๆขัดๆหรือมีการคาดเคลื่อนอยู่ในช่วงต้นๆเดือนค่ะ จะเริ่มกลับมาควบคุมได้แล้วนะคะ และแก้ไขได้ดีขึ้นแล้วค่ะ เพราะดาวพระพุธนะคะ ท่านเองก็หันกลับมาเดินหน้าเป็นปกติแล้วค่ะ อยู่ในเรือนการงานค่ะ พอเข้ามาร่วมเรือนกับดาวพฤหัสนะคะ ดาวพระอาทิตย์และพระราหูค่ะ ซึ่งดาวพฤหัสกับดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธนั้นค่ะ ท่านก็ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะคะ ทำให้การงานนั้นค่ะมีความก้าวหน้า มีการขยับขยาย มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ หรือมีโอกาสมีโชคลาภเข้ามาในเรื่องของการของงานมากขึ้นนะคะ ช่วงนี้ชีวิตจะเต็มไปด้วยการติดต่อการสื่อสาร หรือใช้ สื่อโซเชียลนี่แหละค่ะ ค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพิเศษเลยนะคะ การงานจะมีโอกาสเข้ามามากค่ะ หลายคนที่กำลังมองหางานอยู่จะได้เจองานเจอช่องทางของตัวเองแล้วนะคะหรือมีแหล่งสร้างเงินสร้างทองของตัวเองขึ้นมาแล้วค่ะ หรือมีโอกาสที่จู่ๆจะมีคนติดต่อหรือชักชวนค่ะ เสนองานดีๆ เสนอโอกาสดีๆเข้ามาให้ด้วยนะคะ รวมไปถึงค่ะ ใครที่เคยดีลเคยติดต่อหรือเคยสมัครงานเอาไว้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ด้วยค่ะ แม้แต่คนที่กำลังทำการดีลการค้าการขาย หรือการตกลงผลประโยชน์ในเรื่องอะไรก็ตามอยู่นะคะ หลังจากวันที่ 10 เป็นต้นไปแล้วค่ะ ดาวพระอาทิตย์ ดาวการงานท่านย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนราบค่ะ จะมีโอกาสมีความสำเร็จทุกประการแล้วนะคะ พวกงานราชการหรืองานที่ต้องไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับหน่วยงานราชการค่ะ จะนำพาโชคนำพาโอกาสเข้ามาให้อยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ หรือแม้แต่พวกงานออนไลน์ งานโซเชียล งานต่างประเทศ ก็ยังคงเป็นราบให้กับเจ้าชะตาได้เป็นอย่างดีค่ะ ยังคงเป็นแหล่งสร้างเงินสร้างโอกาสสร้างรายได้ให้กับเจ้าชะตาอยู่นะคะ ยิ่งพอขยับข้ามเข้ามาช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วค่ะ คือตั้งแต่ประมาณวันที่ 15 เป็นต้นไปแล้วนี้นะคะ ดาวพระอังคาร ดาวการงานเดินเข้ามาทับตัวอีกค่ะ อะไรที่เคยคิดเอาไว้หรือวางแผนเอาไว้ แต่ยังไม่ได้ทำหรือว่ายังไม่ได้ลอง ไม่ได้ทำสักทีค่ะ หรือแม้แต่คนที่มีงานทำอยู่แล้วก็ตามค่ะ สภาวะแวดล้อมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างรอบๆตัวจะเริ่มดีขึ้นด้วยค่ะ อุณหภูมิที่เคยเร่งเร้าที่เคยร้อนแรงนี้นะคะ ก็จะเย็นลงค่ะ ใจเองก็เย็นลงด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะได้คิดได้พิจารณาข้อบกพร่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ที่อาจจะเคยมีการทำผิดพลาดมาหรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นมานั้นนะคะ และพอใจเย็นลงแล้วนี่นะคะ ก็จะมองเห็นอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ที่ก่อนหน้านี้มองไม่ออกมองไม่เห็นสักทีค่ะ ก็สามารถทำได้ดีขึ้นนะคะ ทำงานได้ราบรื่นขึ้นค่ะ แก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นด้วยนะคะ อุปสรรคเองก็จะน้อยลงด้วยค่ะ เพราะดาวพระอังคารนะคะ ซึ่งเป็นดาวการงานนั้นนะคะ ท่านย้ายเข้ามาทับตัวค่ะ แล้วเล็งไปยังเรือนคู่ศัตรูค่ะ อย่างดาวพระเสาร์นะคะ ส่วนดาวพระเสาร์นั้นท่านก็เข้ามาอยู่ในเรือนมรณะค่ะ ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้วนะคะ แบบนี้ล่ะค่ะ เขาเรียกว่าศัตรูแพ้ภัยไปเองนั่นล่ะค่ะ คือก่อนหน้านี้ค่ะ ไม่ว่าจะมีคู่กรณียังไงยังไงก็ตามค่ะ จากนี้ไปความขัดแย้งค่ะ จะเริ่มลดน้อยถอยลงไปค่ะ คือชาวกรกฎนั้นค่ะ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาดค่ะ ถึงแม้จะอ่อนไหวง่ายและปากไวไปหน่อยบ้างในบางครั้งบางจังหวะก็ตามค่ะ แต่ต้องยอมรับนะคะว่าชาวกรกฎเก่งทักษะค่ะ ทางวาจาทางการพูด ชาวกรกฎนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ ถือว่าไม่เป็นสองรองใครเลยก็ว่าได้ค่ะ สามารถโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีเลยทีเดียวค่ะ หรือจากเปลี่ยนจากศัตรูให้กับกลายเป็นมิตรได้เลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นค่ะ พอผ่านเลยสักประมาณวันที่ 15 ไปแล้วนี้นะคะ ดวงชะตาจะพลิกเลยค่ะชาวกรกฎการงานจะเดินหน้าจะมีอะไรดีๆเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะไปหมดแล้วล่ะค่ะ ส่วนคนที่เขาเคยมีปัญหากับคุณมาก่อนหน้านี้นะคะเขาก็ทำอะไรคุณไม่ได้หรอกค่ะไม่ว่าจะด้วยสาเหตุประการใดก็ตามค่ะมิตรฝั่งของคุณจะเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะหรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจเคยเพ่งเล็งคุณมาก่อนค่ะที่อาจจะเคยคอมเมนต์คุณมาก่อนนะคะเขาก็ไม่ได้คาดโทษอะไรไม่ได้ติดใจอะไรกับคุณเลยนะคะเพราะเขาเองก็มองว่ามันเป็นแค่เรื่องของงานมันเป็นแค่เรื่องของเหตุการณ์เฉพาะหน้าหรือเฉพาะอย่างในช่วงนั้นๆเองค่ะเพราะถ้ามองตามภาพรวมแล้วนะคะเขาเองก็ยังชื่นชมชื่นชอบคุณยังมองเห็นศักยภาพในตัวคุณค่ะเขาชอบการทำงานของคุณมากเลยนะคะเพราะคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งและยังคงสนับสนุนคุณต่อไปด้วยนะคะส่วนคนที่ทำงานอิสระค่ะช่วงปลายเดือนนะคะจะได้ลงทุนหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาค่ะเมื่อดาวพระศุกร์และดาวพระอังคารค่ะซึ่งเป็นคู่มิตรใหญ่จรเข้ามาร่วมทับตัวกันนั้นนะคะจะมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการของงานเป็นอย่างดีค่ะจะได้รับบริวารเข้ามาช่วยเหลือในการสนับสนุนด้วยนะคะคือชาวกรกฎนี้นะคะนาทีนี้งานมาแรงมากๆค่ะตั้งแต่ดาวพฤหัสทันย้ายนะคะในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานั่นแหละค่ะเอาละค่ะอาจจะยังขยับไม่ได้เต็มที่เต็มทางนะคะซึ่งก็เป็นผลมาจากดาวเล็กดาวน้อยนะคะที่ท่านยังคงเรรวนคอยปั่นป่วนอยู่ในเรือนของการงานนั้นละค่ะแต่พอเลยไปสักประมาณวันที่15ผ่านพ้นไปแล้วค่ะเหตุการณ์ต่างๆนานาจะพาคุณไปเองนะคะเพราะดาวอยู่ในเรือนจุดเกิดของคุณค่ะซึ่งเรียกได้ว่าดวงชะตาเข้มแข็งมากขึ้นค่ะดวงดาวจะเป็นผู้ผลักดันค่ะเป็นผู้กระตุ้นให้เจ้าชะตานั้นเดินหน้าต่อไปค่ะเป็นตัวขับเคลื่อนผลักดันโชคชะตาให้กับเจ้าชะตานั่นเองนะคะได้เดินไปเองไม่ว่าอยากจะทำหรือไม่อยากจะทำก็ตามค่ะโอกาสมันจะเข้ามาถึงหน้าบ้านคุณแล้วเลยนะคะเอาละค่ะลองไปสังเกตดูนะคะก็จะมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนจะมีคนชักชวนโดยเฉพาะในลักษณะของผู้ชายนะคะที่ออกจะขยันขยันหน่อยค่ะและก็ทำงานเก่งมากๆทำงานหนักมากๆด้วยนะคะและเขาจะคอยช่วยเหลือคุณคอยให้โอกาสคุณคนคนนี้ล่ะค่ะเป็นคน support คุณได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะแม้แต่เรื่องของการเงินเองเขาก็คง support และช่วยเหลือคุณได้ดีเลยทีเดียวค่ะเรามาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะส่วนเรื่องของการเงินการทองรายรับรายได้นั้นนะคะดาวพระอาทิตย์ดาวการเงินช่วงวันที่1ถึง10นะคะยังคงเป็นมหาอุดอยู่นะคะยังคงมีความเข้มแข็งอยู่ค่ะถึงแม้ดาวการเงินจะอยู่กับพระราหูค่ะซึ่งเป็นคู่ศัตรูและก็ยังอยู่ในเรือนของพระอังคารค่ะซึ่งก็เป็นศัตรูอีกคู่นะคะคือรายจ่ายจุกจิกยุมยิมเยอะแยะไปหมดนั่นแหละค่ะถ้าไม่วางแผนรายจ่ายดีๆมีโอกาสที่จะเงินเกลี้ยงกระเป๋าได้ง่ายกันเลยทีเดียวนะคะอีกทั้งนะคะยังมีโอกาสที่จะมีคนจ้องเงินของคุณ จ้องผลประโยชน์ของคุณอยู่ค่ะ หรือว่าหยิบยืมเงินของคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบๆตัว คนใกล้ๆตัว เหล่าเพื่อนฝูง ลูกหลานบริวาร หรือแม้แต่บางคนนะคะ ที่อาจจะถูกชักชวนไปร่วมลงทุนด้วยนะคะ คนที่ถูกชักชวนไปร่วมลงทุนด้วย ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ เพราะดาวพระพุธกับพระราหูนั้นนะคะ ท่านเป็นคู่หลอกลวงนะคะ หรือถ้าจะตัดสินใจอะไรกันจริงๆนี่นะคะ ขอให้เลยสักประมาณวันที่ 15 ไปแล้วจะเป็นการดีที่สุดนะคะ แต่ถึงจะมองว่าภาระรายจ่ายรอบๆตัวจะเยอะนะคะ แต่ดาวการเงินก็ยังเข้มแข็งอย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละค่ะ ยังมองว่ายังไงยังไงก็ไปรอดค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะคะ ต่อให้ติดขัดยังไงก็จะมีคนช่วยเหลือค่ะ และยิ่งเลยวันที่ 10 เป็นต้นไปแล้วค่ะดาวการเงินเดินหน้าไปอยู่ในเรือนราบค่ะ โอกาสที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ค่ะ และรับเงินรับผลประโยชน์จะมีเข้ามาสูงมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการค้าขายหรือเรื่องของผลประโยชน์อะไรก็ตามค่ะ ที่มีดีลกันมาก่อนหน้านี้นะคะ ต่างนะคะ ต่างล้วนแล้วแต่จะเกิดกำไรรายรับรายได้มีผลประโยชน์เป็นกอบเป็นกำอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ จะบอกว่าคล่องเลยก็พูดไม่ได้เต็มปากหรอกนะคะ เพราะปัญหาของรายจ่ายก็ยังคงเป็นเงาติดตามตัวอยู่ค่ะ ยังคงต้องบริหารรายรับรายจ่าย หัวเป็นเกลียวตัวเป็นน็อตอยู่ค่ะ แต่ก็โชคดีที่รายรับก็มีเข้ามามากขึ้นอยู่ค่ะ มีโอกาสดีมากขึ้นแล้วนะคะ โอกาสใหม่ๆก็มีเข้ามาแล้วค่ะ การเงินจะขยับดีขึ้นจริงๆนี้นะคะ ก็หลังวันที่ 15 เป็นต้นไปนะคะ แต่ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีการวิ่งทำงานเหนื่อยอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะช่วงปลายเดือนค่ะ ดาวการเงินไปอยู่ในเรือนราบค่ะ แล้วดาวราบเป็นราชาโชคด้วยนะคะ แถมมาอยู่ร่วมกับคู่มิตรใหญ่อย่างพระอังคารค่ะ ซึ่งเป็นดาวการงานอีกค่ะ โอ้ยไม่ต้องพูดเยอะเลยนะคะ การเงินการทองจะมีเยอะมีมากขึ้นค่ะ จะหยิบจะจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเป็นรายรับรายได้เป็นผลประโยชน์ไปหมดเลยค่ะ เรียกได้ว่านาทีนี้นะคะ ปากพารวยเลยทีเดียวนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าทั้งหลายนะคะ ในช่วงนี้จะซื้อง่ายขายคล่องค่ะ และมีโอกาสที่จะได้เก็บเงินสะสมด้วยค่ะ จะได้ซื้อนั่นซื้อนี่ บางคนก็ซื้อที่ดินบ้างละค่ะ บางคนนะคะก็อาจจะเป็นผลประโยชน์ในเรื่องอื่นๆค่ะ ที่แปลงจากรูปแบบของการเงินไปอยู่ในรูปแบบของทรัพย์สินอย่างอื่นนะคะ เอามาเก็บไว้เอาไว้นะคะ มีโอกาสจะได้แบบนี้เช่นกันค่ะมาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ ส่วนประเด็นความรักนั้นนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วนั้นนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้ห่างไกลกันค่ะ เพราะว่าด้วยเรื่องของการของงานเกิดขึ้นเข้ามานะคะ เพราะดาวปัตตานีค่ะ ท่านเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะ ส่วนคู่ไหนที่อาจจะอยู่ใกล้กันนะคะ ทำงานร่วมกันนี้นะคะ หรือมีกิจกรรมที่ทำใกล้ชิดกันนี้นะคะ ต้องระมัดระวังปากกันให้ดีสักนิดนึงนะคะ หรือคู่ครองนะคะอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายได้ค่ะแต่ถ้าถามตามโฉลกแล้วเนี่ยนะคะต้องอยู่ห่างไกลกันถึงจะดีนะคะคือคนนึงอยู่บ้านดูแลบ้านดูแลภายในบ้านค่ะส่วนอีกคนนึงนะคะก็ออกตามล่าหาความฝันตามล่าหาเงินถึงจะเป็นการดีที่สุดนะคะจะเป็นประมาณนี้นะคะแต่ในทางกลับกันค่ะสำหรับคนโสดเดือนนี้นะคะจะมีโอกาสได้พบเจอคู่แท้ค่ะ Puppy in Love เลยทีเดียวนะคะเข้ามาแล้วนะคะโดยเฉพาะเลยตั้งแต่วันที่ 15-16 ไปแล้วค่ะเลยกลางๆเดือนไปแล้วนะคะมีโอกาสที่จะได้เกิดความรักความสัมพันธ์กับใครบางคนเกิดขึ้นมาแล้วนะคะซึ่งก็อาจจะทำให้คุณชุ่มชื่นหัวใจอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะและมีโอกาสที่จะเจอคนที่อายุต่างกันด้วยนะคะอย่างเช่นไม่กินเด็กก็กินคนที่อายุเยอะกว่านั่นเองนะคะซึ่งก็เข้ามาทั้ง2เคสเลยทีเดียวค่ะแต่ดูๆแล้วนะคะชาวกรกฎชอบกินเด็กนะคะกินเด็กเป็นอมตะหรือเปล่านะคะชาวกรกฎถึงแม้นะคะอีกคนนึงเขาอาจจะดูแลดีดีค่ะสายเปย์ตัวพ่อตัวแม่ก็ว่าได้นะคะแต่ไอ้เรื่องของความรักเรื่องของหัวใจนะคะมัน บังคับกันไม่ได้ค่ะความใช่หรือไม่ใช่นั้นนะคะมันอยู่ที่หัวใจไม่ใช่จำนวนเงินนะคะจะเป็นซะอย่างนั้นละค่ะชาวกรกฎจะรู้ดีแก่ใจแล้วล่ะค่ะมาต่อกันที่สุขภาพกันเลยค่ะสำหรับสุขภาพของชาวกรกฎในเดือนพฤษภาคมนั้นนะคะงานจะเยอะมากค่ะก่อนหน้านี้ก็ลุยงานมาเยอะแยะอยู่พอสมควรแล้วนะคะมาเดือนนี้งานก็เยอะตามมาอีกค่ะอย่าหักโหมงานมากจนลืมดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะพักผ่อนให้เพียงพอค่ะกินอะไรที่ตัวเองชอบและอร่อยๆนะคะเติมพลังชีวิตให้กับตัวเองไว้นะคะและอีกอย่างค่ะที่ต้องเตือนค่ะด้านสุขภาพจิตใจค่ะพวกความเครียดความคิดกังวลคิดมากเพลาๆลงบ้างนะคะเดี๋ยวจะเป็นโรคประสาทแดกได้ค่ะปัญหาจะเยอะแค่ไหนปล่อยวางบ้างปล่อยผ่านบ้างจะเป็นการดีที่สุดนะคะพักจิตพักใจตัวเองบ้างนะคะหาเวลาไปพักผ่อนเข้าวัดปล่อยนกปล่อยปลาบ้างค่ะผ่อนคลายจิตใจบ้างนะคะดูแลตัวเองดีๆด้วยนะคะอุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะมาสรุปประเด็นกันค่ะชาวกรกฎคะการงานกำลังมาแรงแซงทางโค้งเลยนะคะงานคึกคักเน้นงานเป็นหลักๆดีที่สุดค่ะการเงินจะดีไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับความขยันของตัวเองนั่นแหละค่ะขยันมากก็ได้มากขยันน้อยก็ได้น้อยนะคะช่วงนาทีทองของเจ้ากรกฎเข้ามาแล้วนะคะให้รีบกอบรีบโกยเอาไว้ให้เยอะๆเลยนะคะส่วนความรักนะคะรักดีๆรักษาไว้ค่ะคนดีๆหายากแล้วนะคะถ้าคิดจะมีครอบครัวแล้วก็อยู่กับครอบครัวค่ะถ้ายังคิดจะหลั่นล้าอยู่อย่าเพิ่งมีครอบครัวเลยนะคะคนโสดสดชื่นชุ่มชื่นหัวใจไม่ได้ห่วงอะไรเลยค่ะ ขอให้โชคดีขอให้สมหวังดั่งใจค่ะ ขอให้มีความสำเร็จมีเงินมีทอง มีทุกๆอย่างที่ใจปรารถนานะคะ และสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ ต้องมีความสุขด้วยนะคะ ใช้ชีวิตพอเพียงสงบร่มเย็นในชีวิตก็ดีกว่านะคะ ไม่ต้องไปวิ่งตามหรือไปแข่งขันกับใครจะดีที่สุดแล้วนะคะ พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วชีวิตจะเป็นสุขค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังนะคะ ฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือของชาวกรกฎค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัว ได้หยิบยกประเด็นขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันก่อนล่วงหน้านะคะ ขอให้ผู้ฟังนะคะมีความสุขค่ะ สมปรารถนาทุกประการดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดก็ยังอยู่นะคะ ยังต้องเตือนอยู่ ยังไงออกไปข้างนอกก็ปิดแมสด้วยนะคะ ระมัดระวังกันด้วยค่ะ ไหนจะปรับเปลี่ยนช่วงนี้จะมีพายุด้วยนะคะ อันตรายมาก จะไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังด้วยค่ะ เป็นห่วงจริงๆนะคะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ และเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะ ทุกๆคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ